ผู้ยิ่งใหญ่ณที่แห่งนี้แกร่งดุจวัวกระ วัวกระทิงวัวกระทิง ห้าวหาญประดุจสิงโต หากใครไม่ได้มาอบรมไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มาอบรมในวันนี้ แล้วจะต้องเสียใจร้องไห้ ฮ่าฮ่า ฮ่า ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ณที่แห่งนี้ แข็งแกร่งดุจวัว ห้าวหาญประดุจสิงโต หากใครไม่ได้มาอบรมในวันนี้ เสียใจ แล้วจะต้องเสียใจ ฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตที่เราทุกคนไม่ค่อยรู้กันนะเรื่องการแสดงออกทางสีหน้านะครับดูแล้วเราเนี่ยตกใจ ประหลาดใจ มีความสุข นี่มีแล้วอิจฉา เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะพยักหน้าทำไม